<laughs> ตีพุงให้ฝรั่งหัวเราะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีจ้าทุกคน
วันนี้คนไทยกับฝรั่งอยู่ที่สวน
อยู่ที่สวนมาเฮ็ดอีหยัง
ให้ยังให้น้ำผักนี่ให้ผักน้ำ
ให้น้ำผักให้ผักน้ำเท่ากันแหละ สวัสดีจ้าทุกคน อุ้ยเมื่อคืนแหวนเป็นลมพิษ อันพดพื้นไหมจ้า แดงเต็มเบิดโตเลยคัน
Ja.
อันดีหน้าแหวนซื้อคาราไม้มานำเลยจ้ะซื้อมาจากเมืองไทยเฮาเนี่ยจ้ะ แหวนก็มาทาตามโตเนี่ย ไข้แน่จ้ะ เริ่มยุบแล้วจ้ะ เออลมพิษน่ะนะลมพิษผดผื่นคันนะแม่จ้ะเนาะมันหนาห่อนแพ้จ้ะ
จุ่มจุ่มจุ่มเหรอ
เต็ม เป็นตุ้มมันน่ะเต็มขาเต็มแขนเต็มหลังเต็มอะไร
<laughs>
ฝรั่งซอยเก่ามาสั่นคันแห้งไหล อันนี้แล้วมันก็มาให้น้ำพักจ้ะ
Ja, ปักษรา
เนี่ย
เป็นไรกับเปียน
ให้น้ำพักเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปเก็บผักเก็บผักสิเมื่อบ้านกันละจ้ะ งานมันกอง
ฮอนกับฮอนเนี่ยปุ๊บ
มันก็ห้องพลังก่อนจ้าเนี่ย
Ja.
โอ้ทัวร์มาแล้ว
โทรมาแล้วโอ้ โชคดีโชคดีได้กินได้กิน โทรมาแล้ว
ทัวร์มาออกหน่อยหน่อยเริ่มเริ่มจะได้กินและจ้ะ ไอ้แม่สิเก็บไอ้บีทรูทอะจ้ะ กินสิเก็บบีทรูทก็เก็บผักบุ้งอะจ้ะ มื่อนั้นแหวนกันฝรั่งเพชรงาน
Ja, ฝรั่งเฮ็ดนาน ja.
แหวนไปเก็บอันผักบุ้งฝรั่งเฮ็ดงานแหวนเก็บผักบุ้งเก็บบุ้งไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินคนเดียว
<laughs>
ห้องอยู่ปาดปาดที่เพิ่งไม่ได้กินน้ำ
แซ่บแซ่บฮะ
แซ่บผู้เดียวนะ
บ่เดียว ja บ่เดียวคนไทย
เออฝรั่งไม่ได้กิน
รอรอรอฝรั่งกินก๋วยเตี๋ยว ใส่ผัดบุ้งข้างใน
กิน กินคนเดียวไงโอ้ฝรั่งเฮ็ดงานน่ะคนไทยก็กินคนเดียวแซ่บๆ
Ja. Ja. เฮ็ดนานตอนเย็นนะแต่คนไทยกินคนเดียว
ใช่กินคนเดียวแซ่บๆ
เออปักศิลาดู ปักศิลา เก็บเร็ว เก็บผัก โอ้เดินกับท็อปโมเดลฮะ <laughs> คนไทย เร็ว เออทำ dancing ก็ไม่โอ้
มา เต้นไม่ได้ไง
ดิ้ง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 ยูฮู
จะเก็บบีทูส
เก็บพูดทู jawohl
บีทูส
Ro Rote Bete.
ยา แล้วมาเก็บบีทรูทจ้ะนี่
ทั่วขนาดนี้
หัวหัวหน่อยๆนึง มา แล้วมันมันแรงกัดมันแล้วด้วย
ป้าเสียเยอะขนาดนี้
เยอะอะไรเล็กๆเอง
อยู่ด้วยกันแต่เป็นเล็กๆย่านี่อันใหญ่ๆวอลคนไทย
เอานี่ เอานี่เนาะ ยกใกล้กันนะแม่ก็จะดึงออก นี่จ้ะดึงออกอันนึงให้มันใหญ่ นี่ หัวใหญ่กูมา
บาด
นี่จ้ะบีทูส เอานี่เอานี่อันหนึ่ง
อันนี้ด้วยอย่าวอล
อันนี้ด้วยมันติดกัน โอ้มันล้มเอาเอาหมดเลย
เนอะทำออกหมดอย่าวอลคนไทย
อืม
นี่เก็บแล้ว รอคนไทยทำสะอาด ดังเขาทำต้ม เซฟเซฟทุกคน ทำกับข้าวได้ อร่อยดี ปักชิดามาเร็ว มาทำสะอาด คนไทยมาแล้ว
ยังกระดอกกระเดี่ย
มาทำสะอาดบลูทูธ
แล้วมันฝรั่งไม่ทำเอง
บอ
ยังยังยังกับเมียเมีย
พลังเฮียน้ำ
ไม่ให้กิน
<laughs> กินไปด้วยคนไทย
อืม อืม เอาใส่กระมังมา ไปทำสะอาด ไปแกะทำความสะอาดยัง
กระมัง <laughs>
อย่ามีส่วนร่วมน้ำ
กินไปด้วยไหมคนไทย
อย่ามีส่วนร่วมเฮา เอาไปเล็กๆ
กินที่เป็นอ่อนๆนะ
กินที่เป็นอ่อนๆ ดูดีแท้แล้ว
นี่ทุกคนเวลาเวลาเขามีน้ำของเขา จุดที่เสื้อของคุณมามาใบออก
เหรอ
เออ แสดงอันนี้เป็นยากไปออก
อะไรอยู่ที่สวน อยู่ที่มืออยู่ที่เสื้อ
ไอ้ ไอ้คือแค่ไหนที่เสื้ออ่ะ
ก็บอกสิมันติดเสื้อ
ติดเสื้อมาไปออก
ไม่ไปออก อันที่ปอกเปลือกไปน้ำเลยจ้ะ ไปห้อยบ้านก็ไปล้างแล้วก็ต้มเลยจ้ะ
ทำสะอาดที่สวนนะ
ทำสะอาดไปพร้อมเลย
มาทำสะอาด มาทำสะอาดที่บ้าน
ทำสะอาดไปพร้อมเลย
นี่ฝรั่งกินวันนี้ตอนไหนตอนเย็น
เป็นแม่ย่าบ่จ้ะ อันนี้แม่ย่าก็กิน แต่แหวนทิม
เล่นเอาเล็กๆ
แม่ย่ามากินใหญ่ๆ แต่คนไทยชอบกินเล็กๆอ่อนๆ
Jawohl, on, on, jawohl. On, on.
คนไทยชอบกินอ่อนๆ แม่ชอบกินแก่ๆ
แม่กินทุกอย่าง แม่ถึงสบายแล้ว
ถึงกี่แล้วเนาะ
นะกับโทรศัพท์ฮอนฮอนกระบุด
บอกได้สิที่ไหนฮอน
Griechenland, Griechenland, Krieg, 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 ฮอนฮอน ไปทุกวันในทะเล ว่ายน้ำว่ายน้ำ
พ่อกับแม่ไปว่ายน้ำทุกวันเลยเนาะ
เนี่ยสบายสบาย
คนโทรมาบอกว่าอยู่กี่ฮ้อนฮ้อนสนวะ
<laughs>
ฮ้อนด้วยกันระยะมันก็ฮ้อนสนอก
อ่าแต่ฮอนนิดเดียวเยอรมัน
เยมันก็ฮ้อนด้วยกันสนอก
แต่ที่โน่นฮอนเยอะ
ฮ้อนจะเป็นพื้นเบิดทั้งตามโตล่ะ
โอ้คนไทยทิ้งเป็ด
ทิ้งที่ไหนเบิดก็เอาอยู่นี่ไง ย่านตะบได้กินนะ
<laughs> รักเป็นต้มเป็น นิดเดียวโอเคคนไทย
ต้มมันก็เป็นธรรมดาหน่อมานอยู่แล้ว
ปาด มันพูดอะไรคนไทยอะ
ฝรั่งให้น้ำผักใกล้เสร็จยัง
เสร็จแล้วนิดเดียว
แปลงนู้นให้แล้วเหรอ
เพลงนี้ให้เพลงนู้นเออมีทุกอันโอเค
แปลงนี้ให้แล้ว
เออให้เครื่องรบ
อันนู้นที่ไม่ให้หนึ่งแถวตรงยาวหนึ่ง เสียงนกร้อง
นอกลองอย่าโอนเมีย เสร็จแล้วคนไทย
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เก่งขนาดนี้
ยูฮู
เก็บเปลือกบุตร เตรียมไปต้มข้าว แต่ได้มาแรงเย็นสบายสบายจ้ะ ฝรั่งให้น้ำพัก
ให้พักน้ำเสร็จแล้ว
เก่งขนาดนี้
อย่าสู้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 
สู้ๆเลย
แข็งแรงแข็งแรง
ให้น้ำผักแค่นี้ก็สู้ๆด้วยเหรอ
เหนื่อยด้วยเหรอร้อน
เหนื่อยด้วยร้อนด้วย
ร้อนกันร้อนคนไทย
ร้อนก็ร้อนเบ้อ้
โอ โอ้เสร็จแล้ว
หนาวก็หนาวก็บอก
บอ ร้อนกันร้อน
เสียงเสียงนกมันร้อง
นี่มีนกเยอะ
ต้นไม้ นั่งพักก่อนดิ
บอบอ ไปเก็บผักอีกคนไทย
พอแล้ว
พอแล้ว
เออ
อ่าโอเคพอแล้ว
ทำอะไรเยอะแยะ
โอ้ทำไมคุณมีส่วน
กินหมดแล้วหนึ่งครั้ง
บ่ กินเป็ดหนึ่งครั้งแต่จะนั่งร้องไห้มามี
แก่นตะบอีมให้แหวนได้ให้แหวนไปเก็บอีกไหมมึงเนี่ยบักหลายหนึ่ง
<laughs>
แก่นตะบอีมแล้วจับโพดโพยดีเลย
แซ่บแซ่บ
เวลาเขาเก็บผักน้อยๆนี่ยันบ่อิ่มให้เขาเก็บได้หลาย โอ
ค้นไทยแซ่บแซ่บผักโอเควิตามินดี
ก็ก็รู้แล้วว่าแซ่บ
วิตามินดีดี
โพดโพเนาะเจ้าก็ได้
อะไรกันกันเนี่ย
โพด อิหยังกระดอกกระเดียสัน <laughs> ก็ของอะไรอิหยังกระดอกกระเดีย เออ เงือดไหล หลายได้ไหมจ๊ะ มันอาจจะว่าหลายหัว มันยานบ่อิ่มอยู่ ให้สิใบมันอีก ใบก็ไปต้มจ้ะ ต้มกินด้วยกันล่ะจ้ะ แซ่บจ้ะ เอาใบอ่อนๆแล้วจะไปต้ม เอาฝรั่งก็ว่าให้น้ำผักแล้วแล้วไปใส่อีก อันนี้ตัดที่หั่นไปเลยจ้ะแล้วไปฮอดบ้านก็ไปล้างแล้วก็ต้มเลยจ้ะ
โอ้เยอะขนาดนี้
แล้วเมื่อกี้บอกนิดเดียวกลัวไม่อิ่ม
ให้ใครกิน
ไปกินทั้งสองคนนั่นแหละ
ให้ฝรั่งกิน
แล้วคนไทยไม่ให้กินแล้วนะ
คนไทยกินด้วย
เอ้า
ทำทุกอย่างเสร็จแล้วที่สวนต่อไปที่บ้านต้มอันเดียว
ที่บ้านก็ล้างแล้วก็ต้มเลย นั่นก็เฮ็ดเรียบร้อยไปเลยจ้ะ หลายอยู่แล้วนี่
หลาย
หลายเมื่อกี้บอกไม่หลาย
<laughs>
เมื่อกี้กลัวแต่ไม่อิ่มบอกให้เมียไปเก็บอีก
ใบหลายแต่หัวนิดเดียว
ใบหลายหัวนิดเดียว ใช่ ใบตรงนี้แก่ปอกออก ใบเราต้มมันก็ยุบลงก็นิดเดียวแหละ ฝรั่งเอ้ย โพดอยู่โพดไหล นี่แก่ๆแล้วก็ปอกออกนิดหน่อยเส้นมัน